มีไปดักแม่เลยค่ะท่านทางเดินมาเดินข้างหน้า เนี้ย หนึ่งสองสามสามวัด วัดช้างก็จะอยู่ในดงเนี้ยค่ะในในใน
มันเป็นซากใช่ไหม
ในตรงนั้นเป็นใต้ที่ยังไม่ได้มีการขุดอะไรเลยค่ะซึ่งออกจากปฏิบัติการ ต้องวัดช้างในยุค สมัย
วัดช้างก็เคยผ่านเป็น
ต้องจังไป
ตรงระฆังครับ
เออ
เชิญเลยค่ะ
คือ ผมอธิบายแบบนี้เนาะ วัดช้างเนี่ยเป็นชื่อเรียกโบราณสถาน ซึ่งเท่าที่สำรวจเบื้องต้นเนี่ยอยู่ในสมัยอยุธยาตอนกลางหรือตอนปลาย แต่ว่าที่เห็นเป็นหลักฐานแน่ๆก็คือเจดีย์ซึ่งเป็นซากแล้ว แต่คราวนี้ถ้าบ้านชาวบ้านยังอยู่เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ แต่พอชาวบ้านให้ความร่วมมือย้ายออกเนี่ยเดี๋ยวต่อไปกรมก็จะ
อืม
มีงบประมาณในการที่จะขุดแต่งหรือจะบูรณะ
เราเราขุดต่อเลยค่ะท่าน
เอ่อเราจะขุดต่อเลย
ต่อเนื่องเลยค่ะ
อืม
ทันทีที่ชาวบ้านย้ายออกกรมจะเริ่มงานทันทีนะครับ
ขุดค้นขุดแต่ง
ไม่ให้เห็นว่าเอ้ยย้ายฉันออกไปแล้วคุณไม่เห็นทำอะไรกันเลยก็จะไปทำงานต่อ
อืม แล้วหลังจากนั้นก็จะบูรณะปรับปรุงภูมิทัศน์ให้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของ
ครับ
จะมาอยู่แทนหรือจะเข้ามาอยู่แทน
ขอขอเดินอ้อมไปทางนี้ค่ะ
ครับ
แน่
ที่เราจะ ขึ้นทะเบียนโบราณสถานเพิ่ม
ครับ
ในเขต วัดต่างๆอ่ะ
ครับ
นะมีวัดอะไรบ้างเมื่อกี้ที่บอก
ครับกลุ่มวัดฝั่งอโยธยาครับผม
ใน เอ่อในปีหกเก้าจะ
การลงรถเนี่ยหลังที่ว่าไปแล้ว
ที่ที่มาตรวจรับงานที่เจ้าสาร นึกออกป่ะ เพราะว่าเสร็จแล้วพี่ต้องการให้รายงานให้ฟัง
ใช่ครับ
เนาะว่าสำรวจพื้นที่แล้วมันเป็นยังไงสักสามสี่
ซากเจดีย์
ไม่เห่าแล้ว พอแล้ว
ผิดก็ไปที่สำนัก อ่ะค่ะเรียบร้อยนะ ไปเอาแก้วตาคืน
ไม่ไม่ผมขอดูชื่อหน่อยว่าถูกไหมจะได้ทีเดียวเลย
ยังยังไม่ให้เดี๋ยวเขามอบให้
โอเคใช่ไหม
ค่ะ
พี่สิงห์เฉยๆใช่ไหม โอเคครับผมเรียบร้อยแล้ว
จ้ะอันนี้จ้ะสุวรรณคอยรับก่อน เดี๋ยวเขาส่งมอบแล้ว
ย้ายก่อน ย้ายก่อน
ป้านี่อยู่หน้าพระตำหนัก
ขอบคุณมากเนาะ ช่วยกันร่วมมือกันเนาะก็ ครับ ครับขอบคุณมากครับ อ่ะ พร้อมแล้วก็แจกเงินนะ
ทีถ่ายภาพนะครับผมร่วมกับท่านอธิบดีในการรับมอบเช็คนะครับผมแล้ว ได้รับการชดเชยก็จะเป็นพื้นที่รองรับที่เราจัดเตรียมไว้ให้นะครับผมก็จะกล่าวในการดำเนินการตามขั้นตอนในการเช่าพื้นที่เพื่ออยู่อาศัยในลำดับต่อไป นะครับถ้าเรียบร้อยแล้วก็อ๋อ อ๋ออันนี้ของของเผยแพร่นะครับผม
ครับ
ลุงบ้านอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงข้างๆที่โถมเนี่ยครับอยู่วัดช้าง
อ๋อ อ๋อตรงนี้
ของวัดช้าง
ตรงนี้เราเขามาเตือนเรานานยัง
ก็เตือนนานแล้วครับ
อืมเราก็พร้อมที่จะออก
พร้อมที่จะออก
อืมอยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย
ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วครับ
สามสิบกว่าปี
ครับ
อ๋อ เป็นบ้านยังไงฮะ
ก็เป็นผมบ้านไม้ ยกพื้นนะครับ
ครับ อืมชั้นเดียวเหรอ
ชั้นเดียวครับ
อืม ได้เยียวยาเท่าไหร่
สองหมื่นเก้าพัน
อืม
เก้าร้อย
อืม
หกสิบบาทมั้งครับ
คุ้มไหม
โอ้โหก็มันไม่คุ้มอยู่แล้วครับ
อืมมันมีค่ารื้อค่าอะไรป่ะเขารื้อให้ป่ะ
อันนี้ผมขอเขารื้อให้ครับ
อืม แล้วไปปลูกอะฮะ
มาปลูกปลูกเองครับ
อ๋อ แล้วค่าช่างพอไหม
ผมก็ปลูกผมเองครับผมไม่มีตังค์ผมอยู่สองคนตายาย
อ๋อ แล้วลูกหลานนะลุง
ลูกหลานอยู่ระยองครับ
อืม แล้วไปอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้ครับ
อืมเขาให้อยู่ตรงนี้
ครับเขาวัดไว้แล้วครับ
อ๋อ คือให้ที่ใหม่
ที่ใหม่
อ๋อ ก็ยังดีไหมที่มีที่ใหม่ให้
ก็ยังดีครับดี
ครับ แต่ว่าค่าปลูกสร้าง
ค่าปลูกสร้าง <laughs> แล้วจะเสียค่าหลายปี
อ๋อ อะไรปีเท่าไหร่
พันแปดครับ
ครับ ก่อน
ตามตามตามเนื้อที่
อืม อันนี้เขาเขาค่ารายปีพันแปด
ครับ
ถ้าอยู่ที่ใหม่
ครับ
แต่ที่เก่าแล้วเสียไหม
ไม่ได้เสียแล้วครับตอนนี้
อ๋อ
เพราะตอนนั้นทีแรกเสียครับทีแรกเป็นของราชพัสดุ
อืม
แล้วมาตอนหลังเขา ยึด กรมกรมศิลป์
อืม ครับผม แต่ตอนนี้เราพร้อมที่จะไป
พร้อมที่จะไปครับ
เต็มใจร้อย
เต็มใจเลยเรามารอมานานแล้วครับอยากจะให้ไปยังนาไวๆด้วย
อ๋อ แต่โชคดีไหมที่เขาหาที่ให้เราไว้
<laughs> ดีครับ
อืม แล้วบอกฝากบอกเขายังไงบ้างที่หาไว้ให้เราตรงเนี้ย
บอกกันแล้วครับ
อืม
อะไรครับ
ฝากบอกเขายังไงเพราะว่าเขาหาที่ไว้ให้เรา
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากของกรมศิลป์อันนี้
อืม ครับ
เขาดีมากครับ
กรมศิลป์หาไว้ให้
ครับ
อืมถ้า
แล้วโถมที่ไว้ให้ทำที่ไว้ให้อยู่
อ๋อ ถ้าไม่มีอ่ะ
ถ้าไม่มีก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับ
โอเค
<laughs>
ก็ทั้งหลังเลยอ่ะป้า
ไหน
ไอ้ป้าทำมาทั้งหลัง
ใช่
สวย เดี๋ยวทางนี้ก็สวย
นะน้ำใจหาย
ป้าอยู่ตรง ตรงนั้นน่ะ
เห็นไหม
โอ้ยป้าปลูกไว้
ป้าก็ทำแล้ว ก็บอกต้องทำเราไม่มีงานเรา ได้ เนี่ยป้ามีรายได้นะเงินสองร้อยห้าสิบ
เนี่ยป้าก็ปลูกนี่ไว้
ไม่ขึ้นเองเดี๋ยวเราล้อมแล้วใส่กระถางต้นละสองร้อยห้าสิบ
อ๋อ
แบบเก้เนี่ยนะ เอาตัวเอามาปลูกเอาแบบนี้มาปลูกเนี่ย เนี่ย
อันนี้ต้นอะไร
ตะเกไงนี่ไงเนี่ยลูกเนี่ยเนี่ย
อ๋อเหรอ อ๋อเนี่ยอันนี้ยังรู้เนี่ย
ยังใช้ไม่ได้ค่ะ
แล้วตรงนี้ทำไงต้นไม้เนี่ย เราปลูกไว้
ก็ ก็นั่นแต่ก็จะบอกว่าจะขอเขากินอยู่
เหรอ
ระหว่างที่ยังไม่
ขอขอได้นะเขายังไม่ทำอะไรอ่ะเก็บไว้
ใช่ เราก็บอกเขาขอความกรุณาเขาไง
ป้าดูนี่ ป้าเดิน
ปลูกอะไรก็ได้กินหมด อันนี้ขึ้นเองโหระพา
อ่า เนี่ยเนี่ยป้าชี้บ้านเนี่ย
เอาเห็นไหม
ที่เราเริ่มเพิ่งโตเลย
มันไม่เสียผลไง
แล้วก็ให้ออกไปเลย
ก็เนี่ยวันนี้ก็เชื่อจะย้ายเนี่ย
แต่ก็เราก็ยังอยู่ได้นะหลังเชือกตรงนี้
ก็นั่นน่ะต้อง ต้องทำให้เราแล้วจะมาให้เราออก
ป้า อยู่กันทั้งหมดหกคน
ก็ เอาเท่าที่ได้
อืม
มะม่วง
ชี้
อืม
น่ากินอ่ะ
มือเหรอ
อืม อืม
เอาไปกินได้นะไม่หวง
อ่าเนาะ ไอ้อะนะแบบหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ป้าขอเขาดูแล้วกัน
จ้าเขาบอกว่า ให้คุยกับ ฝั่งตรงข้ามเขาก็ไม่พูดหัวหน้า
อืม
ไม้ค่ะ
อ๋อนี่กำลังโตเลยฮะ
เห็นไหมเนี่ยน้ำดอกไม้เนี่ย
อืม
เนี่ย
ปลูกไว้นะป้านะ
ค่ะ
อืมนี่ทำสวนปลูกไว้
นั่นก็น้ำดอกไม้น่ะน้ำดอกไม้สีทองน่ะ
โอ้โห
ใส่นั่นอะไรยี่ห้ออะไรไม่รู้ แบงค์ก็เห็นเนื้อมันเยอะ ป้าก็ต้องเอาที่มาวางไว้ตรงนี้ ไม่ตัดใจเนาะ
อ๋อดีนะนะดี
โอ้โหตาเขาดีมากเลยเราไม่เห็นหรอกว่าเธอไม่เห็นแล้วนะเอาคนไม่ถ้าเห็น อะไร สาเกมันมีสุกลึกเขาเอาไว้เชื่อม เชื่อม เชื่อมต้นน้ำตาล
ป้าเดินไปเลยนะ
คนดีผีคุ้มนะตอนแผ่นดินไหวป้าไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ไหม
เหรอ
นั่งซักผ้าอยู่ก็ได้คนในวังบอกไม่ใช่กลัวซักผ้าอยู่หัวจะ โอ้ จ้า จ้า ก็ไม่เอาปูนเอาแค่ไม้นะเนี่ยเอา
ครับ
ช่วงนี้ก็จะได้ช่วงแค่นี้แหละ
อืม
ถ้าสมมติรื้อแล้วนะจะได้แค่แค่ ครึ่งหนึ่งอะ ถ้าลูก
อืม
<laughs> เสียดาย
ใจหายไหม
ใจหายเสียดายมากเลยแหละ
อืม
เราเกิดที่นี่อะเนาะ
ครับ ป้าอยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย
ป้าก็หกสิบหกกว่าแล้วเนี่ย
อืมตั้งแต่รุ่นไหน
ร้อยกว่าปีเนี่ย
อืม แล้วป้าทำอะไรกับตรงนี้บ้างตอนนั้นอยู่ไม่มี
เนี่ยเป็นสวนอย่างเงี้ยแหละ
แล้วก่อนป่ารกไหม
ไม่รู้เกิดมาแม่กับพ่อเขาทำไว้
อืม
มันก็คงเป็นป่าดงดิบอะนะ
อืม
กว่าจะมาโอ้โห
ร้อยกว่าปีเลยเหรอ
เลย ค่ะ
อืมแล้วตอนนี้มองบ้านแล้ว รู้สึกไง
ไม่ไม่อยากจะพูด
ป้าจะร้องไห้นะ
จริงๆมัน เขาถามความรู้สึกอย่างเงี้ยหลายคนเราก็แบบเนาะ เราเกิดที่นี่อ่ะ
อืม
แล้วค่าทดแทนก็ไม่ให้เลยต้นไม้อย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
อืม
เขาบอกเมื่อก่อนเขาให้แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ อ่ะไม่ให้ก็ไม่ให้แล้วก็ คิดไปคิดมาเราจะอยู่สักกี่ปีช่างมัน
อืมแล้ว
อะไรจะเกิดก็เนาะแล้วก็
เมื่อก่อนป้าก็วิ่งเล่นอยู่ตรงเนี้ย
อ้าว <laughs> ก็เกิดที่นี่ค่ะ
อืม
เกิดที่นี่ เกิด
แล้วป้าไปอยู่ไหนตอนนี้ป้าจะอยู่ตรงไหน
ก็ตรงที่บอกกันเนี่ย
ข้างๆตรงนู้น
ตรงที่หนูถ่ายเมื่อกี้เวิ้งตรงนั้นน่ะ
เขาให้ไปอยู่นู่น
จ้ะ นั่นเวิ้งตรง
เงินเงินทอง
ก็ไม่เอาก็ไม่เอาเงินให้เขารื้อเขาบอกรื้อให้ขนให้ปลูกให้
อืม
แต่นี่เรื่องอุปกรณ์เนี่ยจะมาเกี่ยงให้เราออกหรือเปล่า
ครับ
คือน็อตตะปูอ่ะรื้อเขาใช่ไหมล่ะมันก็ต้องทิ้งหมดสายฟงสายไฟ อะไรเงี้ยต้องทิ้งหมดแล้วว่าเถอะเนาะเอาแต่
อืม
เสากับ อะไร หลังคาพื้น
อืม
ใช่ไหม
อืม
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยป้าอยู่ได้หมดแต่ถ้าลองรื้อสิ
อ๋อ อืม
ถูกไหม
ครับ
รื้อพังหมดอ่ะเนี่ย
ตรงนี้มันเป็นไม้เก่าใช่ไหมฮะ
รื้อพระ ใช่ค่ะ
อืม
โอ้โหก็พูดทำไมไม่รู้เกิดมาก็ก็เห็นอยู่อย่างเงี้ย
อืม
เกิดมาเนี่ยก็คืออยู่อย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ
ครับ
ก็ร้อยกว่าปี แม่เก้าสิบสามแล้วเราก็หกสิบกว่าแล้วอยู่แม่ของแม่อีกอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่จริงๆถ้ารื้อไปถ้าเขาเยียวยาเงินมันเพียงพอกับเราไหม
ไม่พอแล้วค่ะ
ไม่พอนะป้านะ
โอ้โห
กี่หลังครับผม
ก็มีป้าหลังเดียวนี่แหละ
แล้วตรงอื่นล่ะครับ
ก็กลุ่มนั้นแหละที่บอก
กี่หลังนะตรงนั้นน่ะประมาณ
สิบเอ็ดป้าทั้งหมดสิบสองแต่ป้าเป็นหลังที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดหลัง ครับ
ทั้งหมด
อืม
สิบสองหลัง
วันนี้ก็รอตัดสินเขาว่าจะยังไง
จ้ะ นี่แหละวันนี้ก็คือจะให้ย้ายเมื่อไหร่จะมาขนหรืออะไรเมื่อไหร่
ก็ต้องรอดู
ก็ทำทำใจไว้แล้ว
เพราะที่อยุธยาก็มีการอยู่กันมาอย่างต่อเนื่อง คราวนี้ การปลูกสร้างบ้านเรือนในเขตโบราณสถานเนี่ย มันอยู่ข้างจะเป็นอุปสรรค สำหรับการพัฒนา โบราณสถานสำหรับการจะบูรณะ หรือทำการปรับปรุงโบราณสถานนั้น ให้มีสภาพที่เหมาะสม เนื่องจากที่เดิมเป็นโบราณสถานที่เราเรียกกันว่าวัดช้าง จำนวนผู้อยู่อาศัยบริเวณเนี้ยประมาณสิบเอ็ดหลัง แล้วก็ยังมี หน้าพระตำหนักสุริยาลัยอีกหนึ่งหลังรวมเป็นสิบสอง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตาม สัญญาหรือว่าตามสิ่งที่เราได้ตกลงกับทาง ยูเนสโก หรือว่าศูนย์มรดกโลกเนี่ยเราจะต้องมีการพัฒนา พื้นที่ที่เป็นโบราณสถาน รวมทั้งในอนาคตก็จะต้อง พยายามกัน ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านเนี่ยให้ออกไปนอกเขตโบราณสถาน วันนี้เมื่อเราได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านทั้งสิบสองครัวเรือนเนี่ย สิ่งที่กรมทำให้ก็คือกรมชดเชยค่ารื้อถอน ก็คือการย้ายก็จะขยับไปจากที่เดิมไม่ไกล แต่มันได้พ้นเขตโบราณสถานออกมา อันนี้เท่ากับว่าโบราณสถานจะกลับคืนไปเป็นโบราณสถานนี่เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองแผนปฏิบัติการอยุธยาที่เป็นแหล่งมรดกโลก ก็จะได้ดำเนินต่อไปตามหลักเกณฑ์ที่ควรจะเป็น ตามที่เราได้มีพันธสัญญาหรือมีความตกลงกับศูนย์มรดกโลก ยูเนสโกเอาไว้ แล้วก็ในการชดเชยในครั้งนี้ เราแบ่งการจ่ายเงินออกเป็นสองงวด วันนี้จ่ายให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นภายใน หกสิบ วันชาวบ้านก็จะรื้อถอนบ้านเรือนเดิมขยับออกมาบริเวณที่เรายืนกันอยู่ท่านจะเห็นว่ามันไกลจากกันไม่กี่ร้อยเมตรเลย เมื่อ หกสิบ วันเขาได้ย้ายหรือได้รื้อถอนหมดแล้วเนี่ยเราก็จะจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ ซึ่งอันนี้ผมก็ต้องขอบคุณทางชาวบ้านที่ให้ความร่วมมือ เป็นการ ย้ายเป็นการรื้อถอนที่เป็นไปด้วยไมตรีจิต ด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีปัญหาเลย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาต้องขอบคุณทางธนารักษ์จังหวัด เพราะว่าเมื่อชาวบ้านย้ายมาอยู่ในที่ใหม่แล้วเนี่ยที่นี้เป็นพื้นที่ของธนารักษ์ ก็จะมีสัญญาเช่า แล้วก็เมื่อครบสามปีเข้าใจว่าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงผู้เช่า ได้เปลี่ยนแปลงรายชื่อผู้เช่าได้ มันก็จะสมประโยชน์ด้วยกัน แล้วบ้านเก่าที่จะถูกรื้อถอนกับบ้านใหม่ก็ห่างกันไม่กี่ก้าว
ครับ
ก็หวังว่านี่จะเป็นจุดเริ่มหรือเป็นตัวอย่างที่ดีของการคืนพื้นที่โบราณสถาน เพราะฉะนั้นหลักการของกรมก็คือต้องการให้โบราณสถานกับคนอยู่ร่วมกันได้
ในพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยในพื้นที่โบราณสถานยังมีคนที่บุกรุกอยู่ยังมีเพิ่มอีกไหมที่เราจะต้องย้ายเขาฮะ
ก็ยังมีครับ แต่ว่าตอนนี้ เราก็ทำไปตามลำดับเนาะ
ครับ
คือหนึ่งในการทำเนี่ย ทั้งหมดพร้อมกันคงไม่ได้
ครับ
ทั้งเรื่องการ ใช้งบประมาณจำนวนมาก ทั้งเรื่องอย่างที่ผมบอกว่าคนเรามีความคุ้นชินกับสิ่งเดิมที่เคยอยู่มา เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตั้งงบประมาณก่อนที่จะรื้อถอนเนี่ยต้องมีการเจรจาก่อน แต่กรมก็จะไม่หยุด แล้วเดี๋ยวท่านดู พอชุมชนวัดช้างเนี่ยได้รับการบูรณะได้รับการปรับปรุงแล้ว ชาวชุมชนอื่นที่อยู่มาโดยอาจจะไม่ชอบด้วยกฎหมายเห็น ก็น่าที่จะเป็นตัวอย่างให้เขาอยากจะทำตามแบบนี้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นงานของกรมศิลปากรเนี่ยเดินไปเรื่อยๆ ไม่กำหนดกรอบเวลา แต่ว่ากำหนดเป้าหมาย
ครับ
เป้าหมายที่ผมบอกก็คือประกาศแนวเขตทะเบียนโบราณสถานของอยุธยาให้มันมากขึ้น รักษาความเป็นโบราณสถาน รักษาคุณค่าของความเป็นมรดกโลก แต่ต้องไม่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนจนอยู่ไม่ได้
ท่านครับแต่ละพื้นที่เนี่ยที่เราเยียวยาเขาเนี่ยไม่ไม่เหมือนกันฮะ เหมือนกันไหมฮะ
ก็ ไม่เหมือนเนื่องจาก สภาพของที่อยู่อาศัยเดิม มันก็แตกต่างกัน ก็เยียวยาตามสภาพความเป็นจริงเลยครับ ครับ
พื้นที่ที่จัดไปให้ตรงนี้เรามีเช่าหรือฟรีหรือเช่า
เป็นสัญญาเช่ากับธนารักษ์ครับผมครับ
ครับ ปีหนึ่งแพงไหมฮะ
ไม่แพงประมาณ เก้าพัน
แรกเข้าประมาณ เก้าพันถึงหนึ่งหมื่นปีต่อไปก็
เออเก้าพัน ครับ
หนึ่งพันถึงสองพัน บาท
ครับ
ต่อปีนะฮะพันกว่าบาทต่อปีนะครับผม
ใช่ใช่ใช่ ก็คือ พูดตรงๆอ่ะ อย่าเรียกว่าค่าเช่าเลยเหมือนค่าธรรมเนียมซะมากกว่า
ครับ
ครับ ให้มันเป็นไปตามระเบียบและกฎเกณฑ์ขอบคุณมากนะครับครับผมครับครับขอบคุณมาก
ครับครับฟังครับ